ทางหลวงได้สองแห่งครับ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนปรบมือให้เกียรติท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมครับ ท่านรองรัฐมนตรีกรมทางหลวงนะครับ
บัวศรี แล้วเสื้อนี่เสื้อของอะไรกลุ่ม
ผู้ว่า
อ๋อ
อธิบดี
หอใหญ่
ท่านรองอธิบดีมา
อ่า
รองอธิบดี
ผู้ช่วยนะครับ
วันนี้ท่านสสเกียรติดม พาผมมา
สวัสดีครับ
ท่านชีวานันท์นะครับก็
อ๋อใส่เสื้อสีเดียวกันหมดเลย
ได้กล่าว
กลุ่มอสม อสมกูแก้ว
พบปะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ค้อใหญ่ โอเคนะครับสวัสดีครับ อายุเท่าไหร่แล้ว ผู้สูงอายุ
ครับสำหรับ แก่ผู้กรม
ผู้อาวุโสนะ
ทางหลวงชนบทนะครับท่านสมชายชัยสุวรรณรักษ์นะครับผู้อำนวยการจังหวัดอุดรธานี
ผมก็อยู่ในกลุ่มผู้อาวุโส
ท่านเรืองเดช
นางเยาวเรศบัวศรีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ สถานปรางกู่แก้วเนี่ยได้ก่อสร้างขึ้นมาสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7 160เป็นสถานที่ที่ โบราณสถานแห่งนี้เป็นสถานศพและเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาส่วน ยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอเมื่อวันเทศบาล2แห่งครับประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลมี2แห่งต่อปี ครัวเรือนมีทั้งสิ้น 5,894 หลังคาเรือน มีประชากรรวมทั้งทำนาทำไร่ทำไร่อ้อยสวนยางพารารายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี สภาพเส้นทางคมนาคมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่าง อำเภออย่างต่อเนื่องมาแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาของราษฎรถนนลูกรังก็จะเกิดสภาพมีน้ำขังท่วมเป็นหลุมเป็นบ่อบ้านโนนจำปาหมู่ที่2เป็นตำบลคอใหญ่เนี่ย เป็นเส้นทางที่
เหมือนกับไม่เป็นกันเอง ก็พยายามที่จะ เหมือนกับว่าผมอยู่ใกล้ๆพวกท่านแล้วกันนะครับยืนอยู่ข้างหน้าพวกท่านได้ง่ายๆ นะครับ ที่ ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับ ท่านสสเกียรติสิ่งแรกอยู่เลย นะครับ พูด นะครับ ในหรือเพื่อที่จะแจ้ง และที่ กรกฎาคม เป็นประโยชน์แล้วก็ก่อประโยชน์แต่อันนี้เป็นเรื่องที่ ต้อง มีสส ผมก็เป็นปี ก็มีความ เราจะ ดูแลเอาใจใส่ แล้วยึดถือความต้องการของพี่น้องประชาชนเป็น
ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวกู่แก้ว ก็ต่อไปครับ ท่านพ้องชีวานันท์มาวันนี้ ถนนลาดยางจริงๆเราจะตั้งชื่อว่าถนนตาพอง บาดนี้เราจะมีถนน
กลุ่มพลังมวลชนนะครับพร้อมด้วย ท่านสส ยินดีต้อนรับ คณะท่านก็ชาวบ้านอีกพร้อมด้วย กลุ่มต่างๆนะครับเข้าสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วก็ ติดต่อกับ ตำบลบ้านค้อใหญ่ที่คณะท่านเดินทางผ่านมาครับ อันนี้
เอาไว้ข้างหลังหมดแล้ว นี่อสม ครับ ดีครับดี
7 กิโล ไฟสว่างอีกตลอดสาย
แล้ว กลุ่มแม่บ้าน เหรอ กลุ่มสตรีก็ คือกลุ่มเดียวกัน
สวัสดีครับ
พักไม่หมด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้
นี่แม่บ้าน
ยกขึ้นก็ ขยายอัตรานี่แหละ นี่เท่าเดิมแต่ยกฐานได้
เชิญครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ